สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็ได้ทำวิดีโอในหน่วยที่2นะคะ เป็นระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ทีนี้เรามาดูเลยนะคะ <coughs> ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ก็คือสมการนะคะที่มี2ตัวแปร เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเป็น1และก็ไม่มีการคูณกันระหว่างตัวแปรอย่างเช่นนะคะ รูปทั่วไปก็คือ ax บวกด้วย by บวก c เท่ากับ 0 โดยที่เราจะให้ a b c เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะคะ แล้วส่วน x กับ y ก็เป็นตัวแปรที่เราไม่ทราบค่า ไปดูเลยนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้พิจารณาค่า x และ y ที่สอดคล้องกับสมการ 2x บวก y เท่ากับ 5 เราสมมุตินะคะให้ y เป็น 1 สมมุติว่า y เป็น 1 หมายความว่าเราจะแทน y เป็น 1 ตรงนี้นะคะ เนี่ยจาก 2x บวก y ก็จะกลายเป็น 2x บวกด้วย 1 เท่ากับ 5 ซึ่งเราก็หาคำตอบแบบเดียวกับที่เรียนมาเลยนะคะ 2x บวก 1 เท่ากับ 5 เราจะได้ว่าบวก 1 เนี่ยย้ายไปฝั่งหนึ่งกลายเป็นลบ 1 แสดงว่า x เดียวก็คือ4ส่วน2มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ เนี่ยเราก็จะได้ x เท่ากับ 2 ถ้า y เป็น 1 x จะเป็น 2 ถ้า y เท่ากับ 2 ถ้า y เท่ากับ 2 หมายความว่า 2x บวก y นะคะ เท่ากับ 5 ให้ y เป็น 2 หนูก็แทน y เป็น 2 ไปเลย เท่ากับ 5 ทีนี้ครูย้าย 2 ไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 แสดงว่า 2x เท่ากับ 3 x เดียวก็คือเศษ3ส่วน2นะคะ พอหรือเราทำให้อยู่ในรูปทศนิยมเพื่อที่จะให้จุดในกราฟได้ง่ายขึ้นนะคะ2ส่วน5ก็คือ 1.5 นั่นเองนะ ทีนี้นะคะ ถ้า y เป็น 3 x ก็จะเป็น 1 เราหาได้โดยการนำค่า y เนี่ยไปแทนลงในรูปทั่วไปนะคะของสมการ ทีเนี้ยเขาบอกว่าค่า x และ y ที่สอดคล้องกับสมการ 2x บวก y เท่ากับ 5 มีมากมายนะคะ เราจะเขียนเป็นคู่อันดับ ได้แก่คู่อันดับเราจะให้ x ขึ้นก่อนนะคะ เป็นคู่อันดับ x y ก็คือถ้า x เป็น 2 y เป็น 1 สามารถเขียนให้อยู่ได้แบบนี้นะคะ วงเล็บเราจะอ่านว่าพิกัด 2 1 ต่อไปก็ 1.5 แล้วก็ 2 นะคะ ให้ x ขึ้นก่อนเสมอ แล้วก็ 2 ทีนี้เรามาดูนะ เวลาจะจุดที่กราฟนะคะ เราก็ดูเลย สมมุติว่าจุดพิกัด 2 1 หมายความว่าเราจะดูแกน x นะคะ พิกัด 2 1 เนี่ย ก็คือ x เป็น 2 y เป็น 1 ถ้า x เป็น 2 ตรงนี้นะคะ จุดจุดขึ้นไป จะไปตรงกับ y เป็น 1 ต่อไปนะ 1.5 2 นะคะ x เป็น 1.5 ก็อยู่กึ่งกลางตรงนี้ จุด แล้วก็ไปเจอกับ 2 นะคะ โดยที่ 2 ก็คือ y ตรงนี้ก็เหมือนกัน x เป็น 1 y เป็น 3 นะคะ แล้วเราก็จุดไว้แล้วก็เขียนวงเล็บใส่พิกัดให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ เขาบอกว่าเรากำหนดสมการ 3x บวก y เท่ากับ 6 เขาให้เราเขียนกราฟของสมการโดยกำหนดว่า x เนี่ยนะคะ เวลาอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ถ้าครูวาดเส้นจำนวนนะคะ เราก็จะได้ว่า 0 กับ 2 แน่นอนจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะต้องน้อยกว่านะคะ ให้เป็น 0 ส่วนขวามือของครูจะเป็น 2 ทีเนี้ยพอ 0 แล้วมันก็คือ 1 นะคะ ตรงกลางของเราคือ 1 ทีนี้เขาบอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่าเอาหมดเลยนะคะ เอา 0 ด้วย แล้วก็เอา 2 ด้วย ก็คือจำนวนระหว่างตรงนี้นั่นเอง ถ้าครูเขียนออกมานะคะ มันก็คือ 0 1 2 นะคะ เขาบอกว่ากำหนด x ใช่ไหมลูก เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเป็นมี 0 นะคะ มี 1 มี 2 แสดงว่าข้อที่ 1 หนูจะต้องแทนให้ x เป็น 1 เป็น 0 แล้วก็เป็น 2 ตรงนี้นะคะก็เป็นตัวอย่าง x ถ้า x เป็น 0 หมายความว่าจาก 3x บวก y เนี่ยลูกหนูแทนลงไปเลยนะคะ แทนให้เขาเป็น 0 3คูณ0เราจะได้ 0 แล้วเราจะเหลือ y เดียว y ก็เลยเป็น 6 เนี่ยแล้วหนูก็นำมาเขียนในตารางนะคะ ตรงนี้จะเป็นค่า x ส่วนข้างล่างจะเป็นค่า y ค่า x เป็น 0 ค่า y จะเป็น 6 ต่อไปนะ x เป็น 1 นะคะ ถ้า x เป็น 1 หนูก็ต้องแทน 1 ลงไปตรงเนี้ย ตรงที่ x เนี่ยลูกแทนลงไปเลยนะคะ3คูณ1เราจะได้ 3 บวกกับ y แล้วครูย้ายนะ ครูย้ายนะคะ จากบวก 3 ก็จะได้เป็นลบ 3 ทีนี้6ลบ3ก็คือ 3 แล้วเราก็เขียนเลยค่ะว่า x อยู่ก่อน x ก็เป็น 1 นะคะ y เป็น 3 อันนี้ก็เหมือนกัน ลองแทนดู จบนะ ต่อไป พอแทนแล้วปุ๊บ หนูก็ต้องเอาตารางตรงนี้ค่ะ ตารางตรงนี้สำคัญมาก เอามาวาดกราฟนะคะ อย่าคิดเลขให้ผิด นี่เลย เราก็มาวาดกราฟนะคะ เขาบอกว่าจะได้กราฟของสมการเป็น 3x บวก y เท่ากับ 6 ดังนี้ เราก็ดูเลย ช่องแรกนะคะ 0 6 แสดงว่าคู่อันดับของเขาคือ 0 แล้วก็ 6 นะคะ ซึ่ง x เป็น 0 y เป็น 6 ก็คือพิกัด x y นั่นแหละ ทีนี้เราก็ไปดูนะคะ ตรงที่ x เป็น 0 ก็คือตรงนี้ y เป็น 6 คือตรงนี้ พอครูเจอแล้วครูก็จุดเลย แล้วก็เขียนเลยนะคะ หนูก็ร่างพิกัดเลยว่าเป็น 0 6 ต่อไปนะคะ ต่อไปก็ 1 กับ 3 1 3 ก็ต้องไปหาลูก 1 อยู่ตรงนี้นะคะ x เป็น 1 y เป็น 3 อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เขียนเลยค่ะ 1 3 ต่อไป 2 0 นี่นะคะ 2 เป็น x ส่วน y เท่ากับ 0 ก็คือตรงนี้ เราดูแกนนะคะ ครูลืมบอกไปแกนนอนก็คือแกน x ส่วนแกนตั้งจะเป็นแกน y นี่ก็คือกราฟนะคะ เวลาหนูแบ่งช่วงเราต้องแบ่งให้เท่ากัน ครูไม่ได้ว่านะ เราจะแบ่งเป็นห่างกันทีละ1ทีละ2หรือทีละ5ทีละ10ก็ได้นะคะ ขอแค่ขีดให้เท่ากันนะ ตรงนี้เป็น x นะคะ ตรงนี้เป็น y ฝั่งนี้จะมีค่าเป็นบวก บวก ส่วนตรงนี้ก็คือลบกับลบ โอเค ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นการหา การหาจุดที่เส้นตรงตัดแกน x และจุดที่เส้นตรงตัดแกน y นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดว่ามันจะตัดจุดไหน ให้เราแทน ถ้าสมมติว่าหนูจะหาจุดตัดบนแกน x เราให้ y เป็น0นะคะ ถ้าจะหาจุดตัดบนแกน y เราจะให้ x เป็น0แล้วก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างข้อนี้ เขา ให้เราเขียนกราฟ x บวก 2y เท่ากับ 6 ทีนี้อันดับแรกนะคะ เราลองแทน y เป็น0พอแทน y เป็น0ปุ๊บ แสดงว่า 2 ต้องคูณอยู่กับ 0 ค่าที่ได้ก็คือ 0 นะคะ x ก็เลยเป็น 6 เนี่ยลูก แสดงว่ามันคือ 6 แล้วก็ 0 นะคะ พิกัดของ 6 0 x มาก่อน แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ต่อไปเราก็ ให้ x เป็น 0 บ้าง ถ้าให้ x เป็น 0 แทนในสมการนะคะ หนูก็จะได้ว่า 2y เท่ากับ 6 แสดงว่า y เดียวก็คือ 3 จุดตัดบนแกน y ของเราก็คือ x เป็น 0 0 ก่อน แล้ว y คือ 3 นะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ก็คือจุดตัดนะ นี่นะคะ จุดตัดแกน x จุดตัดบนแกน y นะคะ 2 จุด โอเค ต่อไปก็เป็น สมการนะคะ ที่มี2สมการ เวลาทำก็ทำเหมือนเดิมเลย เพียงแค่ เราแยกนะลูกนะ ว่าอันเนี้ยเป็นสมการที่1นะคะ x บวก y เท่ากับ 5 สมการที่2ก็คือ 3x ลบ y เท่ากับ 3 เนี่ย เวลาเราทำเสร็จนะคะ พยายามเขียนชื่อสมการด้วย เนี่ยนะคะ เส้นสีแดงก็คือเป็นของสมการที่2สีน้ำเงิน ก็คือของสมการที่1นะคะ หลักการก็คือ เราแทนลงไปเลยนะคะ ว่าหนูจะให้ x หรือ y เป็นอะไร เรากำหนดได้เพียงค่าเดียวนะ ไม่ของตัวแปร y ก็ตัวแปร x นะคะ ค่าใดค่าหนึ่ง ไปดูกัน เหมือนข้อ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่3 เขาบอกว่า x บวก 2y เนี่ยเป็นสมการที่1 2x บวก 4y เป็นเท่ากับ 9 เป็นสมการที่2ทีนี้นะคะ เราจะให้ x เนี่ยมีค่าเป็น 0 1 2 อันนี้คือเขากำหนดมานะคะ อันนี้คือเขากำหนดมา เนี่ยลูก อันนี้คือสมการที่1 ตรงนี้คือสมการที่2นะคะ ทีนี้ถ้า x เป็น 0 หมายความว่าหนูก็ต้องแทน x เป็น 0 ในสมการที่1 เราต้องดูสมการด้วย x บวก 2y นะคะ เท่ากับ 1 ถ้า x เป็น 0 เราก็จะได้ว่าบวก 2y เท่ากับ 1 แสดงว่า y เดียวก็ต้องเป็น 1 ส่วน 2 1 ส่วน 2 ก็คือ 0.5 นะคะ นี่เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0.5 ต่อไป x เป็น 1 ครูแทนเลยนะคะ ครูให้ x เป็น 1 บวก 2y เท่ากับ 1 เราจะได้ว่า 2y เท่ากับ 1 ลบ 1 ก็คือ 0 เพราะฉะนั้น y เดียวก็คือ 0 นะคะ y ส่วน 2 เราก็จะได้ 0 เราก็ตอบเลยว่า x เป็น 1 y เป็น 0 เนี่ย เราก็แทนไปเรื่อยๆนะคะ x บวก 2y เท่ากับ 1 ให้ x เป็น 2 ย้ายนะคะ เราก็จะได้ว่า 1 ลบ 2 เท่ากับลบ 1 y เดียวก็คือลบ 1 ส่วน 2 ก็คือลบ 0.5 นั่นเองนะลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เราก็แทนลงไปเลยนะคะ เนี่ย แต่เปลี่ยนสมการ หนูต้องเปลี่ยนสมการเป็นสมการที่2ก็จะได้ว่า 2 คูณอยู่กับ 0 บวก 4y เท่ากับ 9 นะคะ 2 คูณ 0 หมด y เดียวก็คือ 9 ส่วน 4 คิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 2.25 ทำแบบนี้ไปจนครบนะลูก ทีนี้นะคะ พอหนูทำครบแล้ว เราก็จะนำตารางตรงเนี้ยมาวาดกราฟนะคะเนี่ยถ้าครูแคปให้ดูนะแคปนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ว่าถ้า x อันนี้คือของสมการที่1ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ x บวก 2y นะคะอันนี้จะเป็น x บวก 2y เท่ากับ1ก็คือเส้นสีแดงนั่นเองเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้นะมันคือเส้นนี้นะคะ เรามาดูเลย แสดงว่าถ้า x เป็น0 y คือ 0.5 x เป็น0อยู่ตรงนี้นะคะ y 0.5 เป็นบวกนะ จะขึ้นข้างบน ต่อไปเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่านะคะ0แล้วก็ 0.5 ต่อไปค่ะ1กับ0ลูก แสดงว่า x เป็น1 y เป็น0อยู่ตรงนี้นะคะ2กับ 2.5 2อยู่ตรงนี้ ลบ 0.5 ก็อยู่ตรงนี้ต่อไปก็ฝั่งนี้นะคะ 2x บวก 4y เท่ากับ 9 x เป็น0เราก็จะได้y เนี่ยอยู่ตรงนี้เราก็เขียนเลยนะคะ1ตรงนี้แล้วก็2นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราจะเห็นว่ากราฟของระบบสมการเชิงเส้นเป็นเส้นตรงที่ขนานกันนะคะ ก็คือไม่มีวันบรรจบกันเนี่ยไปตรงไปแบบนี้เสมอนะคะ ทั้งสองเส้นตรงไปเรื่อยๆแสดงว่าไม่มีคำตอบนะคะของระบบสมการอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะลูกอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะโอเคทีนี้การบ้านของครูก็ครูอยู่ในหนังสือนะคะ แต่ให้หนูลอกแล้วก็มาทำในแบบฝึกหัดหน้าที่32และ33 2ข้อนะคะเขากำหนดตัวแปรมาให้แล้วว่าให้ x เป็นอะไรบ้าง ก็ให้เราวาดกราฟนะคะตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถถามครูได้เลยครูกำหนดส่งวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ